สวัสดีจ้า คลิปนี้กี้มารายงานเรดาร์ตรวจฝนของกรมอุตุนิยมวิทยาว่าเวลาหนึ่งทุ่มของวันนี้พบกลุ่มเมฆฝนที่จังหวัดอะไรบ้าง พร้อมแจ้งรายอำเภอของภาคอีสานตอนบนและอีสานตอนล่างจ้า มาดูกันเลย ตรวจพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กาญจนบุรี ระนอง นครศรีธรรมราช กระบี่ พัทลุง ตรัง สตูล สงขลา ยะลา และก็นราธิวาสค่ะ คราวนี้เรามาดูอีสานตอนบนกันเลยนะคะ ตรวจเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีว่าคืนนี้จะมีฝนที่ไหน หมายเลขหนึ่ง ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนลดลง ปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอแวงน้อย อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นค่ะ ต่อกันที่อีสานตอนล่างตรวจเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที กลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอชุมพวง จังหวัดโคราช สปป.ลาว แล้วก็กัมพูชา กลุ่มฝนปานกลางค่ะ อยู่ที่สปป.ลาว แล้วก็กัมพูชา และกลุ่มฝนหนักอยู่ที่สปป.ลาว แล้วก็กัมพูชาค่ะ ก็คืนนี้ก็ตามที่รายงานไปเลยนะ ฝนช่วงนี้ลดลง แต่จะมีฝนบางพื้นที่อย่างที่แจ้งไปนะคะ เดี๋ยวกี้จะเกาะติดเรดาร์ตรวจฝนแล้วรีบนำมารายงานให้ฟัง จากการวิเคราะห์และการประเมินสถานการณ์ฝนในช่วงเดือนพฤษภาคมจากหลายๆอาจารย์นะคะ ท่านก็ได้แจ้งมาว่าช่วงเดือนพฤษภาคมจะมีฝนมากกว่าปกติมากกว่าเกณฑ์นั่นเองค่ะ กี้มาแจ้งมาเล่าให้ฟังสั้นๆ พี่ๆน้องๆจะได้วางแผน โดยเฉพาะท่านที่ทำการเกษตรนะคะ จะได้เตรียมตัวทัน เพราะว่าปีนี้จากการประเมินน้ำจะค่อนข้างมากค่ะ คลิปนี้กี้ขอลาไปก่อน หลับฝันดีทุกท่านราตรีสวัสดิ์จ้า บ๊ายบาย